สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็มาพบกับผมกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวเหรียญหลวงปู่บุญมาโชติธัมโมนะครับนี่รุ่นไหนดูดิหนึ่งหกแปดรวยทางเดียวนะครับ รุ่นนี้เป็นเสมาหนึ่งเหรียญเสมานะครับหนึ่งหกแปดรวยทางเดียวก็เพิ่งได้มานะครับกล่องก็จะเป็นประมาณนี้มีสองสีนะครับ มาดูนะครับได้เนื้ออะไรบ้างนะครับ ไปชมกันเลยนะครับเออก่อนอื่นก็ฝากกดติดตามกด subscribe ทางช่องของผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นการให้กำลังใจเล็กๆน้อยๆของผมนะครับ เพื่อมีกำลังแรงต่อในการรีวิว เพื่อให้ท่านผู้ชมมาดู รีวิวพระใหม่ๆที่ผมได้มานะครับ ก็จะมีพระเหรียญออกจากวัดเลยนะครับ มาใหม่ๆสดๆนะครับ เพื่อให้ทุกคนได้ดูกันเนาะก่อนอื่นก็ไปดูเลยนะครับ ว่าได้เนื้ออะไรมาบ้างนะครับชมกันเลยขอบคุณล่วงหน้าที่กดติดตามกด subscribe ให้ผมนะครับให้ได้ให้โดนครับชึ้งโอ้ดูมาแดงแป๊ดเลยนะครับชึ้งเนื้อเงินหรือเปล่าโอ้โหเหรียญอะไรเนี่ยถ้าดูไม่ผิดน่าจะเป็นอัปปาก้ายาเขียวคุยพื้นนะครับ ขอบแดงนะครับ บนน้ำเงินนะครับ โอ้สวยมากนะครับ สวยมากสวยมาก รีบเก็บเลยนะครับ หาเช่าได้นะโอ้ข้างหลังจะบอกว่าดูดูดูโค้ดดูโค้ดข้างบนดูเลขอะไร ผมได้ตำหนิอีกแล้วนะครับ เลขอะไรเลขหกเลขหกตอกย้ำกันด้วยนะครับหกศูนย์นะครับมีตำหนิอีกแล้วนะครับตอกเบิ้ลนะครับพุทธคุณเบิ้ลนะครับนี่อัปปาก้ายาเขียวขุยพื้นขอบแดงลงยาจีวรหลวงพ่อบุญมานะครับโอ้สวยสวยสวยมากนะครับสวยมาก มาดูเหรียญที่สองเลยนะครับ ชุบ อืมยาแดงอ่ะ กระไหลครับ อาบทองนะครับอาบทองอันนี้โอ้โห เริ่มเลยนะครับโอ้โห โอ้อาบทองหกศูนย์อีกนะครับโอ้ทั้งสองเหรียญเลย อะไรจะ ตรงกันขนาดนี้นะครับ หกศูนย์นะครับโอ้โห ยอดเลยนะครับหกศูนย์นะครับ เบอร์เดียวกันสองเหรียญนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เนื้อกระไหลทองลงยาแดงขอบน้ำเงินนะครับ เหรียญเสมานะครับก็จะเป็นประมาณนี้หลวงพ่อบุญมานะครับ หาเช่าหาซื้อเก็บได้เลยนะครับ ก็ฝากกดติดตามกด subscribe ทางช่องของผมด้วยนะครับ ก็เป็นกำลังใจเนาะมา รีวิวให้ดูนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อาบเงินตัวนี้ ผมผมชอบผมชอบเหรียญนี้ครับ ปากก้ายาเขียวนะครับโอ้โหดูดู สวยมากสวยสวยจริงๆนะครับ เป็นประมาณนี้เนาะไม่มีเพิ่มเติมอะไรแล้ววันนี้ก็ขอ ลาไปก่อนนะครับขอสวัสดีครับ